สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กครับ วันนี้พามา ช้อปปิ้งอะไรครับ <coughs> หัวหยองหัวฟูเลยวันนี้งานวิ่งอะไรทั้งวันครับ เราไปดูอะไรกันครับตอนนี้ โอ้แดด แดดจ้าพี่มาแล้วจ้า โอ้ แดด มีอะไรบ้างครับ เครื่องฟอร์ด 2.2 ครับทั้งตัว พ่นไปใส่เบิร์ดเนาะแบบนี้เนาะ ซากเชฟอยู่ข้างใน โทรหาทอมอยู่ข้างในไหม เดี๋ยวเดินไปดูก่อน อะไรก็ บุฟเฟ่ครับ อยู่ไหนเนาะคนนี่ <laughs> โอ้เห็นแล้ว นี่ครับ เก็บคูดครับ อะไรชิ้นไหนสอบถามได้ครับ แล้วก็ ด้านนู้นครับ ก็แปลว่าอยากได้ชิ้นไหนก็ถอดเอาครับ <laughs> โปรตอน โอ้เฟียต้า นี่ตัวที่เราจะเอาอะไร โอ้คันนี้ เกียร์อะไรนี่เฟียต้า ออโต้เตี๋ย ออโต้ โอ้มีฮอตกีตาร์ว่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งนู้นรอ โอ้น้ำมันเหรอ ทีมงานกำลังดูดน้ำมันครับทีมงานไปเติมมอไซค์ครับ อันนี้ก็เป็นโซนตู้ทึบครับ อ๋อ นี่ฟอร์ดอยู่นั่นคันหนึ่งครับ จะประมาณนี้ครับ โอ้ มีเรนเจอร์คันหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันก่อนครับ ว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์น่าสนใจไหม นะครับ เรนเจอร์นะครับคันนี้ อ้าว เครื่องยังอยู่ครับ เครื่องดีเลย นี่ สอบถามมาได้ครับ เครื่องใครอยากได้นะครับ เอาไปใส่ เอาไปแปลงครับผม เผื่อใครอยากไปวางใน body อะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูเกียร์ก่อน เกียร์อยู่ไหม อ๋อ เกียร์อยู่ด้วยครับ นี่ เกียร์อยู่ครบครับคันนี้ เครื่องพร้อมเกียร์เลย แจ๋วๆเลย ใครเอาไปวางแบบสายลุยหน่อย นะครับ อันนี้ Mazda BT ครับคันนี้ เครื่องน่าจะไปหมดแล้วครับท่อนหน้า ครับ แคมรี่ครับ ฟอร์ด อินเตอร์ยังอยู่เลยครับคันนั้น สภาพสวยๆเลย ช่วงล่างอยู่ครบนะครับเรนเจอร์ เข้าไปไม่ได้ครับ น้ำท่วม โอ้ย ตกตมซะเนาะป่านนี้บ่ได้เบิ่งทาง เดี๋ยวไปดูอะไรที่เราจะต้องเอากันครับ มีวีออสด้านหลังคันหนึ่งครับนู่นอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่น นะครับ ก็ มีครบครับ สำหรับใครที่ต้องการอะไรตัวไหน เป็นแบบบุฟเฟ่ครับที่นี่ อยากได้ชิ้นไหน ตัดเอาเลยครับ ถอดเอาเลยครับ นี่ครับ เจอไททันคันหนึ่งไปดูเครื่องอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดู อ้าว เครื่องอยู่นะครับ แต่ว่าแตกครับผม สรุป อันนี้เครื่องแตกครับ ใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูอะไรเราดีกว่า นู่นครับ โคโลโดครับ แกะกล่องฟิวให้หน่อย โคโลโดนี่
โลเหรอ
ใช่นี่กล่อง ฝั่งซ้ายนี่ ตัวหาลูกพี่เจ้าแล้ว มาสด้าครับ นี่ ส่วนข้างในนู้นน่าจะเป็นสกายนู่นอีกหนึ่งคัน แต่นี่ครับคันนี้ที่เราจะเอา แท้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงนี่ถอดจากซากให้เลย เดี๋ยวเรามาดูอะไรเราเอามันเป็นล้ออะไรมานี่คันนี้นี่
ไอ้แล้วแม็ก
ไปแล้ว เรือกระทะข้างหลังอยู่วงหนึ่งนี่ ยางสวยๆ มันจะเปิดออกไหมนั่นฝากระโปรงอ่ะ เข้าขวา ว่าอยู่แตกไหมโทรหาจะอยู่ มันอยู่ฝั่งซ้ายกล่องฟิว ออกมาจากร้านตั้งแต่บ่าย 3อ่ะ
ติดเลยไง
<laughs> เด็กว่านักเรียนเลิกเมื่อกี้ <laughs> กว่าจะมาถึง เกือบชั่วโมงกว่าเมื่อกี้นี่ สวนสนุกไหม
นั่นแหละชั่วโมงเร่งด่วนพอดี
เมียนโอ้ย ตัวที่ออกมาได้
ติดอยู่นี่ก็เลย
ติดอยู่สวนสนุกว่างหันว่ามัน40 นาทีมั้ง
ปูเมี่ยงอีก มาทางปูเมี่ยงบ่
<laughs> บ่ครับผมมาไอ้นี่สวนสนุกมากหนาแก่นครสนามกีฬากลางมานี่
พักไปยังช่วงเลิกเรียน ตอดมาตอดมาก็
โอ้ยยุง
อะไร
กำลังถอด
ปืนยิงแก๊ปส่งมา เขา เออลืม
ไอ้ว่าไอ้นี่มันใช้ก๊อกแก๊กแบบนี้กันเหรอ
โอ้ยบล็อกไฟฟ้าหาดีๆสักตัวเพิ่มหน่อย
ไม่ เวลาจุดไปแล้วน้ำตาเทียนมันเป็นแอ่ง มันก็ต้องคว่ำแล้วมันจะเป็นหลุม
แต่มันนิ่งอยู่นั่น
นี่เพิ่งแกะมาเมื่อกี้นี่
เอารีวิวรับของจริง
คันนั้นน่ะ ไปลากมาลูกค้าอยู่โรงพยาบาล
พวกนี้มันก็ซื้อของมาแล้วก็ไปเก็บตะกร้าคนละร้านก็มีดีละ
รถสตาร์ทไม่ติด โอเคออกมาแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวอะไรเรา
ก็ได้เรื่องอีกแล้ว
ได้ไหม ปลั๊กมันติดอยู่ฐานล่างหน่อยนึง
อยู่ร้าน20 บาทแล้วนะ มีอะไรได้ไหมวะ
เนี่ยแก้ว
ลืมแก๊สไปจุด
มา
อันนี้
เทียนของมัน
ถอนนู่นมาโอเค อ่ะ นี่ฮะอะไรเราได้แล้วเรียบร้อย กับฐานทัพเราต่อครับผม นู่นครับ สุดลูกหูลูกตาครับ พ่อเป็นกันกับเมืองนอกครับอยากได้ชิ้นไหนครับก็ กิงกลางมาครับผมรถรุ่นไหน อะไรมีครบทุกตัวครับผม นี่ฮะเดี๋ยวพาเดินชมอีกรอบนึงนิดนึงนี่ฮะฝั่งนี้ แผนกตัดก็อยู่นี่ครับ ประตูซุ้มหลัง นะครับ ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งคลิปครับผมสำหรับ มาเดินชม สุสานรถกันครับผม เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ